อืมเจ้านี่บ่ไปตากอันเสือใส่หัวของแม่ตู้ปันลุงวันชัย
ซักเครื่องซักของก็ไปตากแล้วคือว่าหมู่สิบ่ห่วงหั้นแหล้ว
แล้วเพิ่นว่าว่าได
โยเขาก็ย่างมาใส่ให้ฮู้เอาเลยแล้ว
หัวน่ะหัวจำเฮือนน่ะบ่หรือหัวอัน
ว่าจำเฮือนหั้นแหล้ว
ใกล้ จำเฮือนเจ้าน่ะบ่
ตัวจำเฮือนโลดเลย
หัวสวนเพิ่นนี่ซื้อได้น่ะเนาะ
ว่าส่วนเจ้าพี่นาคอยตากนะ
อันนั้นแหละ
เออ
สัวสวนพี่น้องเนาะก็คือดิน
ว่าสวนตอนนั้นมันก็หกเด้
อื
เออ มันเป็นป่าเป็นดง
เพิ่นว่าว่าได้น่ะ
บ่ให้ตากได้ว่าฮื้อออกเด้อว่า ใช่ว่ามันสิดอกเล็กมาจับมาบัดพ่อบ้านมาถามมันก็ว่าบ่ให้ตากแล้วมันเอาเล็กสิดอกมันว่า
เออเล็กไผสิดอก
เล็กมาจับมาแล้ว
บ่ดอกดอกฝนตกใส่เป็นห้าหกปียังบ่ดอก
เอา มันเว้าอันนำพ่อบ้านมันก็เว้านั้น
โอ้ก็ดิ
บ่ให้ตากแล้วมันเว้ามันสิดอก
คนเฮามันต้องมีน้ำใจต่อกันเด้พี่น้อง
พ่อบ้านจนหายตัวเพียงกระถามเพิ่นเด้นี่เพิ่นก็อยู่ในหันถึงเมีย คอยตากผ้านี่เต็มอยู่ในเดินนี่
สบายดีพี่น้องเด้อสบายดีพี่น้องเนาะมื้อนี้เบาลี่ก็มาที่อันสวนอ้อยพี่น้องเนาะซึ่งยายแก้วเราอาศัยอยู่สวนอ้อยที่ว่าเมื่อก่อนนะ เรามาอยู่กับผัวแล้วกับผัวแล้วก็ล้มหายตายจากปะเลยพี่น้องเนาะ ก็คือแล้วก็มีพระอาจารย์เพิ่นซื้ออันที่ดินให้ใกล้กับอันลุงวันไซกับอัน อันยายปันแม่ ป้าปันนั่นแหละพี่น้องเนาะเมียลุงวันไซอะไร แล้วกับเมื่อวานนี่เนาะ เบาลี่ยกหัวข้อมา และก็เบาลี่ได้บอก เอฟ ซี ว่า บอกว่า เอฟ ซี นั่นหลายๆอย่างเลยพี่น้อง เพราะว่า บางเทื่อเบาลี่กับตำหนิเนาะตำหนิทางลุงวันไซกับเมียว่าบางสิ่งบางอย่างเขาก็ต้องมีน้ำใจต่อคนต่อเพื่อน ต่อเพื่อนล้อมอ้อมข้างหรือว่าคนข้างบ้านพี่น้องเนาะเส้น ตากเสื้อตากแพรในหัวพี่น้องเนาะในหัวในหยังกับ สิไปให้เพิ่นกับบ กับบดีเบาลีว่าสิลุงวันไซนี่รับบ่ให้ แต่ว่าทางด้านเมียเรานั่นแหละเป็นคนให้เรามากปากมากเว้าแน่อันนี้ก็ เอฟ ซี ก็น่าจะฮู้อยู่ก็เลยเบาลีก็เลย บางเทื่อก็ตำนี่นอกจอก็เคยแล้วแล้วก็ตำนี่ในจอนี่เมื่อวานนี่ก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมาน้อยนึงพี่น้องซึ่งเบาลีอันนี้แหละมันก็ อันนั้นเนาะแล้วก็ เอฟ ซี ว่าการตากคู่ ผ้าในหัวคนอื่นมันบ่ถือแต่ว่าต้องอธิบายไปนี่เด้อหัวนั่นน่ะมันเป็นหัวของเบาลิเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่า เบาลิบอกให้ลุงวันชัยน่ะเฮ็ดหัวไว้โลดถ้าจะปลูกเครื่องปลูกของเบาลิเว้า เนาะ ลาตาก เสื้อตากแพมันก็บ่แม่นในบริเวณเฮือนน่ะนะมันเป็นหัวไปหัวสวนหัวสวนธรรมดาบ่แม่นว่าหัวเฮือนใดเป็นหัวสวน เนาะ ก็เลยแบบว่ามันก็ต้องมีน้ำใจกันบ้างนะเบาลิว่าเห็นสมควรแบบหัวสวนแบบบ่ได้ใกล้เฮือนจักดีนะหัวสวนน่ะ คนข้างเฮือนก็ตากแล้วก็ไปให้เขา มันบ่ทึกนะทางด้านน้ำในคือกันพี่น้องเนาะเบาลีบอกให้เขายวกแล้วแต่ว่าทางเมียเราก็ จักเป็นอะไรล่ะพี่น้องเนาะ ให้เด็กน้อยนะเด็กน้อยเขานวกกับย่านมันเพอย่างให้เด็กน้อย อีหยังก็บ่ให้มันเกินไปนะเบาหลีบอกเพิ่นนะบอกอัน ป้าปันกับลุงวันชัยนะต้องมี อัน น้ำใจต่อกันต่างคนต่างทุกข์เลยมาอยู่น้ำกันถ้าเขาบ่มีน้ำใจก็คือสิ ยาก เขาต้องมีน้ำใจต่อกันพี่น้องเนาะ เป็นเวลาจักโมงแล้วมื้อนี้พี่น้องมีโมงเบิ่งบ่เป็น สิบโมงแล้วเด้นี่ สิบโมงแล้ว เป็นเวลาสิบโมงแล้ว โอเคพี่น้องเนาะมื้อนี้มาหายายแก้วแล้วก็ออกมาอยู่พี่เลย เรามาเผาสวนอ้อยให้เขาเจ้าแบบบ่มีบ่อนอยู่ รถไทยนี่เป็นรถไทยอัน หมู่ลูกแล้วพี่น้องหมู่ลูกแล้วหมู่ลูกแล้วไป อยู่เซโน
มีแม่นหมู่และรถไถบ่อน อยู่นำแหละไทย
เจ้านายบ่
รถไถเจ้าของเฮือนเขา
อืมเอ้าสบายดีไหมตู้
สบายดี
ไผจุดทานนี่
ลูกนั่นแหละ
ลูก ลูกจุดทานแล้วเพิ่นแก้มาให้บ่
แก้มาให้แม่มันบ่ทันได้เงินได้หยังเด้เขาพอถามนี่ค่าซักยาค่าหยังนี่แหละ
โอ้
ก็ติดยายเคนให้กระชงเซนไปนี่
โอ้มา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 นั่งก่อนนี่นี่นั่งห่มนี่หานั่งห่มพี่พากรถไถพี่
ลูกเราเอามาให้ให้นัดเอาขายใช้นี่เขาเด้อเขาได้เขาใช้เบิดรู้
พี่มานั่งนั่งทางนี้ไม่เถอะ
ได้
นั่งตรงนี้มัน คือนั่นเนาะ เอ้ยนั่งนี่ก็ได้นี่ โอ้เถียงตะกี้แม่นบ่เถียงตะกี้หรือมั่งแล้วเถียงตะกี้
เสียงตะกี้มันสูงมากแล้วอันนี้แปลงเฮ็ดไม้ได้
อ๋อ มานั่งนี่แถวนี้ก็ได้นี่ อ๋อ
เจ็บแอวครับนะ
เด้เอานั่นเล่ลงมานั่ง
อืม อืม
เพิ่นตอกไว้บ่
เขาติดรถเขา
เออเออนั่งเกิบก็ได้นั่งเกิบรถ นั่งจังใดก็ได้ โอเค อ่าที่เถอะ หน้าดำเบิดเนาะไม่เท่า
ให้
โอ้ มามาอยู่นี่จักมือเลยนี่หลายมือเลยเนาะ
ลายมือเติบสิบไปมือไปแล้วหักเที่ยวเมื่อ
เที่ยวเมื่อเที่ยวมาบ่
เที่ยวเมื่อเที่ยวมาแล้ว
เออ
เมื่อเอาเครื่องมาถ่าย
อยู่พุ่นมันก็บ่มีน้ำใช้เนาะ
บ่มีน้ำกินน้ำไปสั่งค่อยนะค่อยพายค่อยหิวค่อยปานนั้นบ่ได้ บ่หานคอหมู่ก็ได้แค่นึงสองเทศก็เตรียมใจแล้วอันแถวนั้นเที่ยวมันก็บ่มี
อ๋อ เราก็ไปเอาน้ำเขากัน
อ้าว
คอยถามเลยได้ยายอั่นยายปั่นแล้วบ่ให้เจ้าใช้นำบ่
บ่ค่อยบ่ได้เว้าขี้มากปากปิ่นถามรถเมียพ่อบ้านเพชรพ่อบ้านเพชรจะมาเว้าใส่บักไส้ขี้ล่าน้ำใจ อืม
อันค่อยว่านี่
เพิ่น อืม
เมียเรานะจุดหนักเนาะ
เมียกับผัวก็คือกัน เมียว่าเราก็แม่นนั่นโลด
ว่าพังความเมียกว่าได้
โอ้ย ค่อยบ่แม่นสิคนขับแคบค่อยก็ฮู้กันค่อยหกสิบปลายแล้ว
โอ้เจ้าป่วยเป็นนี่บ่นี่
อืม
สะเก็ดเงินเนาะ
เจ็บ
เราจะเก็ดเงิน
จักมันยังบ่จัก
เนาะ
ค่อยซักยานี่
ไปตัดอ้อยก็บ่ได้ เพราะว่าเป็น
ตัดบ่ได้แล้วโอ้ยมันสิจับได้มันก็บาดมันจีกนะ
มันบาด
กระบุ้งกว่าพูตีมอยู่มันหยะอยู่พุ่นขี้ท่านที่ชื่อได้นี่มันดับอืม
อ๋อถูก
ก็จะเฮ็ดพี่ช้างยังว่าอยู่
เว้าความซื่อซะเนาะ แปลว่าเจ้าตากเสือก็บ่ได้บ่
บ่ได้ให้ตากหยังเบิด
ที่จริงมันบ่ได้ใกล้เฮือนนะเป็นหัวสวน
อ้าวหัวชอยกับมันบ่ให้ตาก
หัวสวน
ค่อยหันไปแล้วเขาให้เนาะค่อยไปจักค่อยไปอยู่ทางบิดเขาให้แล้วค่อยก็ยาค่อยก็ตากน้ำมันผ้าเงียบกระทิ้งเนาะว่าขอโทษนำ ค่อยก็ตากน้ำเดินหญ้าแล้ว เมียพ่อบ้านเพชรแล้วพันมาเห็นแล้วมาถามยายคือตากในนี้ บักใจบ่ให้ตากกับอีปันก็ค่อยก็ว่าในนี้แหละ บัดนี้เลยตื่นมาแล้วที่แม่ละบอกผัวละว่าแม่นค่อยพ้องค่อยหานเขาได้ ของเขา บัดเลยพ่อบ้านเพชรมาแต่เด็กห้องใช้ใช้ว่ะ มันยังว่ะ ตัวคือบ่ให้ยายแก้วตากแหน่ผ้าห่มผ้าโปกหันบ่ว่ามันสิดอกว่าของเฮาว่ะ โอ้ตูขี้ร้ายน้ำใจเนาะว่ากันที่สิเบิ่งแล้วแหน่เราก็บ่มีไผว่ะ อยู่กับอันกระทิงน้อยๆหั่นว่ะ ตัวคือพยศแท้ละว่าฮะ ทุกคนจะทุกข์จะยากได้ละว่าจังเอามาอยู่ในนี่ละว่าหั่นนะพระบ้านเพชร
แม่นแม่นแล้ว
เขาหันมาเพิ่นก็เครียดแงๆก็บ่ได้สน ก็ก็บ่ได้สนหมู่บ่สนนะก็
เครียดจะบ่
เอาเครียดแล้วว่าค่อยพ้องดอกมันแม่นค่อยพ้องเมียเราถามคือตากในนี้ละว่าเมียเรากู้ขึ้น ตอนเดือนเก้าหั่นเด้ผลไปต้มอย่างนี้ค่อยเพิ่นมาหากินในสหาหน่อไม้ ลาลพาดในหัว ค่อยก็เมื่อเห็นค่อยก็เอาลงรถเลย เขาให้ได้ค่อยว่า ยานมันดอกเล็กบ่จับมันว่าคนเล็กบ่จับก็ของกูบ่ได้ว่ะมึงเข้าใจได้มันของอีหลีได้ว่ะ ลักหัวก็ของกูนี่ลักหัวเฮือนเก่าห่าน บ่ใช่ค่อยเว้าในใด
ข่อยเมื่อวานนี่ข่อยไปบอกแล้วดูเมื่อวานนี่
ค่อยบ่ได้พ้องบ่ได้หลองในเมียพ่อบ้านมาเห็นเขาตากในป่าหญ้าเราถามซื่อๆได้
อืม
อืม
ข่อยบอกแล้วอยู่เราหับปากข่อยแล้วว่าเมื่อใดก็ต้องแบ่งปันกันข่อยว่า
อืม
คันถูกคนละถูกแล้วมาอยู่น้ำกันมันจังมีน้ำใจต่อกันข่อยบอกอีหยัง พอแบ่งปันได้ก็แบ่งบ่มีหยังเกินน้ำใจดอกข่อยว่า คันบ่มีน้ำใจไผอยากซอย
ค่อยบ่แม่นว่าค่อยบ่เอาหยังเบิด ของมันนะ
ลาบบ่ ลาบหมูเว้าให้
ไข่เนื้อเดียวให้บางอันนี้ไปว่า
ว่าเบิดปี
เป็นเดือน เอาให้ไปช้างเขาก็บ่ขอของมันเอาให้ให้บักกะทิง
เออ
บักของค่อยเด้จ้ะ เดือนเก้าเดือนสิบลูกค่อยเมื่อจะกุ้งจะปลาให้กูกินนะแปลงเอ้ยให้แม่นั่นนั่นอันนี้เอาให้ ที่อยู่ไปให้ มีเทื่อนึงแล้วค่อยบ่มีข้าวกิน ปลาดุกเพิ่นหลายเนาะเพิ่นเพิ่นอยากปลาดุกปลาดุกปลาคอแล้วค่อยเอาไปให้ตาข้าวค่อยมุ่งสามโล ค่อยบ่ได้ปลาคอล่าได้นะมากูกูสิเอาข้าวให้หั่น มันจักเทื่อค่อยเอาให้ค่อยยังบ่ได้เว้า ก็คิดนะว่าปฏิของหมู่ของตัวรถ น้ำดำอมก็ยัง
บ่ให้ยวกบ่
โอ้ย เจ็บเป็นรถล้ม ไปเอาหมอมาเป้าเมียบักใจมาแล้วรถล้มอยู่พู สามที่มือนอนอยู่หันสิตายเลยเมียก็ขาหัก ตอนเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดว่าสิเกี่ยวข้าวนี่ ยอมเสียเปรียบห้องจะค่อยนี่
ให้เจ้าไปจอบบ่
บ่ได้ไปจอบแล้วเอาใบนาดใบเป้ามาแล้วก็ดังพื้นดังไฟต้มให้น้ำหม้อหนึ่งนี่
ไปเบิ่ง
ที่หอนน้ำขึ้นไปให้อีปานอาพุ่นชีว่าเพียงมันหานะ บัดพวนบ่อยู่หันตอนน่ะเบิ่งหมู่ฮะ มาเข้ามาน้ำให้มันพร้อม
แล้วบ่สำนึกบ่
บ่ค่อยสิตัวเพียงให้ค่อยฉันค่อยสิหานเว้าออกอันนี้ โอ้ย เขาก็เบิ่งคือกัน เขาไปจิตัวอืม
นั่นแหละก็
บัดหันแห้งบัดดีแล้วโลด พวกมัน ไปบ่ได้ไปบ่เป็นเนี่ยพวกมันนั้นแล้วให้กินน้ำฮะ ไปหิ้วเอาเทื่อละตุกอันนั้นแหละกระติกอันนั้นแหละ
ย่วงย่วงกินนะ
น้ำยวกนี่แหละก็ค่อยไปกินน้ำอันนั้นเนาะ มาแล้วลูกซื้อน้ำให้ตุกหนึ่งให้เด็กให้บักจอนไปซื้อให้ลูกปลาลานอะไร เจ้าไปชีว้าไปสั่งป่านนั้นได้ได้เข่านะ
ว่าง่าย เราบ่มีน้ำใจเนาะ
อืม อีเทืองมาใครได้ผัวมันเหตุชาติเหตุหันอันนี้มันผัดมีรถไถมีรถ
เราบัดมีผู้นำครอบครัว
แก่ งานค่อยผัดไปแบกในสายไปหิ้วในสาย
ถ้าเขาให้ย่วงในหันก็คือสีนั่นเนาะ
บ่มันยวกหันอันมื้อนั้นเลย
ก็
มันมีเงินสี่พันนะมื้อนั้นเลยอันกระตุกนี่นะกระตุกฮะบีบนี่เด้กระตุกตั้งในคันไดนี่เห็นแล้วกระตุกซาลิดห้าพันตุกนั่น
อืมทุกหน่อย ย่วง
มันไปเอานะฮัน
เอาไหนใช้
อันนั้นอีปันนะขอชื่อนี่อีปันนะตุกห้าพันแล้วมันมีเงินสี่พันอีเทืองฮะ นี่เจ้าเลยบ่ฮู้
ไผ ไผขอแล้วขายว่าเด้
เอาก็ขายฮะเลย
ไผเว้า
ใครบ่เว้าก็อีเทืองได้มันชื่อ
แม่นบ่
เอ้า โยมเองได้ฮะลุงไปโยมได้ฮะ
แม่นแม่นบ่ข่อย
อ้าว บ่แม่นได้เจ้าเลยบ่ฮู้ว่าหน้าต่อปากรถหน้าหน้าต่อหน้ารถนะ
ต้อง เจ้ายืนยันบ่
เอาไปยืนได้อีเทืองว่าเฮ้ยอัน ยายเอ้ยว่าหารถมีเงินสี่พันที่เฮาก็ให้ลูกไปเอาหั่น
เอ
นึงไปตืดว่าเงินพันกีบบ่พอมันว่าเงินเฮามีเงินสี่พันให้ลูกให้บักลิงไปโยเอาน้ำมันว่าไปโยมเอาน้ำตุกหนึ่งหั่น
อติดต่อพี่น้องเนาะ
ห้าพันมันมันว่ากูขายห้าพันแล้วมีเงินสี่พันมันว่าเอาฮะ มันเลยยามันไปเอาหมานนะว่าเอาน้ำเขาดูก็อายเขาแล้วว่าคน คันคนฉลาดก็เสียค่าพื้นค่าไพ่ให้เขาใครระบอนซอยเขา ค่อยคือเห็นแล้วค่อยจะเอามาได้ใช้
ก็ง่ายเนาะมัน
อืม
ทางด้านแต่ละคนมันก็บ่พอสิมีมันทุกทุกคือกัน
ว่าตัว อืม
เวลาไปแล้วพัน คันเอาแล้วหมู่เว้าล่ะมีบ่เถื่ออันเมียลุงวันชัยขายน้ำก็ได้
อืม เอาก็ใครเขาอีเทืองหั่นแหละ
ขายไปได้หรอ
เอาถามเขาเขาได้จังหู
เออมันขนาดนั้นบ่แม่เฒ่า
เอาถามมันมันก็บอกเอาเลยอีเทือง มันไปสิอามเพียงกับจันมูกจะให้กิน อ่าน้ำกูเพิ่นว่านี่ได้จ้ะ น้ำกู
พี่ช่างก็ของเพิ่นบ่เพิ่นว่าน่ะ
อ้าวของเพิ่น
เออพี่น้องเอ้ย
ข่อยสิบ่หารข่อย ข่อยบ่มีเงินข่อยบ่กินเองนะ เบื่อความเว้าเขาเขาบ่ได้คิดเพียงก็ได้ เขามีเขาเฮ็ดได้
เขาบ่มีดอกอาศัยก็ช่อยคือกันแหละ
อืม อืม เพราะมันหาเฮ็ดนั่นนี่ก็ได้เงินคำนะ ข่อยบ่มักนิสัยข่อยข่อยก็เฒ่าอยู่ข่อย เว้านั่นแหละข่อยก็ ข่อยย่างเมื่อก็ลำบากข่อยก็เว้นออกทางเงินประมาณเพชร
เว้นเว้นเขานะ
เอาเว้น ย่างลัดออกทางเพชร
อันนี้ก็เขาต้องถามหลายๆทางก่อนเด้อพี่น้องเนาะอันนี้ก็ได้
มันแม่นเว้าในนั้นในนี้ดอก
แม่นเขาสิ
อืม
เว่าไปหลายก็บ่ได้เฮาก็
อืม
ต้องพังสองสามพายเนาะ
ข่อยบ่นั้นน่ะคันเจ้าว่าข่อยขี่ม้าไปเป็นทาสหรือเมียพ่อบ้านเพชรพ่อบ้านเพชรนั่นถามก็ตัวปากเลยเองเราจะมาเว้าใช่ ตอบพ่อบ้านเพชรบ่ให้ตากยันเล็กดอก ใช่หั่นหั่นพ่อบ้านเพชรหั่น
อืม
คันว่าข่อยว่าเอาฮะเออข่อยสิขี่ม้าปากเป็นเพียง ตัวนี้โพดเนาะพ่อบ้านเพชรจนว่าพี่เล็กแท้ว่า เว้าใช่ ถ้าเชื่อบักไทยนั่นบ่เมียมันเว้าอย่างมันก็นั้นเลยได้ เฮาจะเป็นผู้ชายก็คิดแล้วว่าเพียงก็ได้ ในอีปันมันก็คนผีบ้า อืม ว่าได้แล้วเว้า ว่าก็เชื่อก็เชื่อสิได้
ผัวก็เชื่อเชื่อเมีย
เอ้า บ่เชื่อแน่ได้ของเมียมันเนาะ ค่อยจะบ่
นี่ล่ะพี่น้องคนเฮาเนาะ
อืมค่อยจะบ่ได้สนเนาะค่อย
เบาลินี่อยากให้มีน้ำใจต่อกันไปทางใดก็ได้ เวลาซอยไปแล้วก็อยากให้มีน้ำใจต่อกันมีหน่อยก็แบ่งปันกันมีหลายก็ปันกัน
บ่แม่นดอกค่อยทวงคืนในนั้นในนี้บ่ค่อยบ่เคยเว้าค่อยว่ามันเจ้าพังอันนี้เจ้าถาม แล้วค่อยก็
แบบว่าอยากให้อันแบ่งปันกันนะนะแนว
อืม
แนวน้ำที่ชื่อจะไปสูบแล้วสิขายให้กันก็บ่มีน้ำใจ
ขาให้เทื่องอะไรเทื่องตีเทื่องละซื้อ
แล้วก็ยังอายเพิ่นไปเอาน้ำประมาณแล้วกันเนาะ
เอา เขาเปิดได้ คนเฮาก็เจียมใจหมู่แล้ววะ เจ้า ไปขอหมู่กับเทื่อนึงสองเทื่อเฮาก็อายเองแล้วยันหมู่เว้าแล้วของหมู่
จะคิดอะไรแล้วเนาะของหมู่เนาะ
เออไผคือกันนั่นแหละห่านเจ้าคิดแม่
อืม
คันว่าฉลาดนี่เออ เงินเนาะบ่เอาก็แดกจะถุงเจ้าเบิกมานก็เสียเพื่อนเสียภัยช่วยกันใครแล้ว เอาไปได้เป็นพุยเป็นพุย ค่อยบ่ได้ค่อย ลำบากค่อยบ่มีหรือลำบากค่อยเมื่อค่อยเห็นน้ำน้ำมาค่อยก็พี่เอากระติกอันนั้นแหละที่น้ำก้อนค่อยนะ
คือพอได้กิน
เออน้ำเทือง
เจ้าเคยไปย่องเอาอยู่ว่าอัน ในเฮือน ตู้บัญชัยนะ
นอกแต่ข้าวมันใช้แต่ข้าวลุกเขาลุกบ่ได้ไปบ่เป็นพุ่นละคนนับได้ห้าห้ากระติก
อ๋อแบบว่าเขาลุกบ่ได้
อ้าวมันรถล้มมันเมา
รถล้มแล้วเจ้าละไปเบิ่งแยงเนาะ
อ้าว
เจ้าก็เลยเพิ่นก็เลยเอาน้ำให้เจ้าไปกิน
กินรดน้ำคูเวลานั้นฮะ บัดนอกจากหันแล้วก็ลูกได้ไปเป็นแล้วก็ ผัวกูบ่ให้กินวะ มึงอย่ามาเอาเด้อแบบนี้
บ่แม่นดอกผัวบ่ให้กินนะ
ดี
ข้อยยังเชื่ออยู่ว่าลุงวันชัยนี่เราพังความเมียก็ซื้อ
อืม อืมฟังพ่อเมียมันนะ มันนักมีโรงแรมว่าอีปาน
คนพังความเมีย
จะไปว่าอีปานนั้น
พังไม่ตู้ก็พอแล้วพี่น้องเนาะ
อืม
นี่ล่ะสิ่งที่เบาโอลิอันนั่นนะพี่น้อง เบาโอลิเว้าเมื่อวานนี่และ เอฟ ซี ว่าเบาโอลิ
อืม
โพดโพกับบ่แม่นดอกโพดโพ พี่น้องเอ้ยเนาะมันก็มีส่วนแน่เฮาก็ต้องบอกต้องสอนใน
อืม
ในแบบว่าเฮา คิดว่ามันบ่ถูกบ่ควร
เพราะมันเป็นจนแล้วเบิ่งเท่าเดี๋ยวนี้
อืม
ค่อยกับปลาได้อยู่ในเฮือนลาวค่อยหัก ค่อยอายเพิ่นค่อยนะพักมีเมื่อกับเราเก็บให้เมียพ่อบ้านเพชร แต่ค่อยขึ้นอายเพิ่นเฮาบ่มี ค่อยก็เจียมใจแนวนั้นได้ เรามีอย่างเราก็ให้กินอยู่แล้วคือปกติกันว่ามันกลายไป ทิ้งเอานี่ให้ปกติพ่อบ้านลำบากกับเมียแล้วไข่ลูกลำบากที่สองหน่วยสามหน่วย เราได้กินน้ำหวานแล้วก็ตักมาให้ เราย่างรัดพี่เลย ทางหลังบ้านแล้วผีมือให้แบบนั้นเลย วางหันกินน้ำลาวแล้วประเดกแล้วก็ให้ เขาอยู่ก็จักก็สิอยู่แบบใดในนั้นก็ก็ ค่อยก็เที่ยวเมื่อเที่ยวมาแบบนี้แหละมันหักเว้าซื่อๆดอก
ลำบากเนาะ
อืม ก็เจ็บประดงคู่มือนี่ ค่อยประทานแห้งคือแต่เก่า
เจ็บทั้งประดงเจ็บทั้ง
ประดงนี่คือมันสิกุดในแขนนี่
นั่นบ่
แต่ว่าค่อยกินยากินแพง ลูกกับท่านได้เงิน ได้อยู่ดอกอันนำผู้อันเฮ็ดทาสนี่ก็ได้เบิ่นไปขึ้นอ้อย เทละเช้าสามสิบพอได้ซื้อน้ำกินหั่นแหละ ก็พกกระเพงหั่นน่ะ เมื่อวานนี่ก็
บ่ติบ่ติทำน่ะเนาะแบบว่า แต่ละคนก็
ทุกคนเขาเบิ่งฮะ
ลูกเต้านะ
ก็ชมเขาแล้ว
เขาก็บ่มีเนาะ
เอาก็เนมเขากุมปากเขานะ
อืม
อืม ยืนแลแม่อยู่ผู้ใดก็เขาบ่ได้ป้าได้ทิ่มดอกลูกเต้าผู้ชมเขาแล้วคือแบบนี้แหละนี่ เฮ็ดทานได้อยู่แต่ต้นพึ่งแก้มาให้ อ่าซ้ำนั้นแล้ว เนี่ยบ่ได้เป็นหนังสือจักคน บ่ได้เข้าโรงเรียนจากคนใด หาด้วยเหือด้วยแห้งได้
ลูกจะได้
เอา ถ้าเราเขาห้ามเขาเฮียนบ่ประตูบ่ได้ใส่หัวดอก คนอาจจะชื่องัวเก่า บ่ได้ใส่กระจกกระแจ
เออนี่ปะแต่เก่านะ ทางนั้นน่ะค่อยเข้ามาบ่ได้
ทางเข้าหั่นน่ะ ค่อยบ่ได้อัดกระแจเกี้ยวซื่อ
เกี่ยวใช่บ่
เกี้ยวชื่อมันงัว
แต่คอยจนโค้งมาเข้ามาจอดรถไว้ทางนี้ <laughs>
แม่ค่อยบ่ได้ใส่กระแจ
อืม ว่าง่ายใช่ไหมตู้บ่มีหลักๆก็แม่นบ่มีน้ำแล้วจะบ่มาอยู่พุ่นเนาะ
แม่นแนวเดียวอันนี้
คันมี คันมีน้ำแล้วอยู่ได้เนาะ
อยู่ได้
อยู่
ผู้พักพวกมีก็พอได้กิน
อยู่พี่เจ้าอาบน้ำอยู่ไสก็ถามนะ
นี่นี่บ่ น้ำหนองกับบ้ากับพระอามเพื่อนยายเคนกับบ้ากับหนองผม น้ำคุ้นๆเลย
ไกลบ่
เพื่อนยายเคนของวัดพูนแล้ว
โอ้หน้าวัดพุ
อ้าว ก็อันนั้นแหละเที่ยงมันเข้าไกลเครื่องหั่นดิ
เออ
จะว่ามันไกลอยู่พุ่นก็มาซักอยู่พี่ละเครื่องพายเมื่อ ไม่ค่อยจะตายในใดซะ ค่อยปัญหาน้ำน้ำในเดียวได้ ค่อยนะ แนวอื่นก็ค่อยกับอันนั้นอยู่ดอก
ปัญหาน้ำน้ำ
น้ำแนวเดียวนะ
ลำบากน้ำน้ำเนาะ
แนวเดียว
ถ้ามีน้ำอยู่ได้อยู่
อยู่ได้เบิดคันมีน้ำนะ
พอได้ปลูกนั่นปลูกนี่กิน
เอาพอได้ปลูกได้พังอันนี้ภัยจากว่าขี้ข้านกับแม่นบ่มีน้ำ มีน้ำมีใน ลูกแลเวียมันยังจะแก่ลักหัวมา
บ่มีน้ำกินคันเอาเพื่อนบ้านให้เนาะ
เอา เพื่อนบ้านคนอื่นก็มาให้ดอก มีแต่ในข้างหาแล้วบ้านอื่นก็เฮาก็ขอดูหลายก็อายหมู
นั่นแล้วเนาะ
อ่าน หมู่ใดขึ้นพื้นภัยตัวเพิ่นบ่มีบัดนี้ สมมุติว่ามีแดงหมู่เพิ่นบ่เอาจ้าหั่นก็อายเองแหละ ลีเอ้ย ข้อยก็คิดคือกันข้อยแฮงฮู้ฉันก็ได้ข้อยบ่อันนั้น ข้อยอยู่ไปแบบนี้แหละ ข้อยว่าสิลงไปพุ่นมื้อนี้แหละพอดีลูกเอาอันนี้มาให้คืนนี่
ลงไปใช้
มันไปเก็บมาเกาะข้อยพายไปได้คือแตะเก่า
มาขายบ่
ขายให้แน่ เออเดี๋ยวผู้ช่างข้อยเฮ็ดบ่ได้ข้อยเจ็บแอวข้อยเจ็บหัวเข่าแต่เก่าข้อยปืนห้วยปืนห้องได้
อืม ขายเป็นถุงบ่
ถุงสิบพันเต็มถุงยัดไปเลยเต็มกระต้านี่ก็ได้บ่สี่ถุง
อืม
จนจะตายให้เลย เครียดเพิ่นบ่มีดอกเดี๋ยวนี้ไทยบ้านใหญ่มาหาอันแตกแตกเบิดบ่มีแนวหา ปีนี้เขาหากินพี่เลย
ปีนี้เพิ่นหากิน
คนหากินหลายแล้วมันบ่มีเลยพุ่น
หาไปขายแน่เนาะ
เขาหาไปขายไปกินนั่นแหละ
เอาล่ะลงมาก่อน
คันร้อยข้อยก็บ่ปานนี้ดอก
เออ ลำบากเนาะ
ลำบากบ่คนแน่
แต่ข้าพ่อใหญ่เสียแล้วแฮงลำบากไปหน้าเนาะ
โอ้ยบ่เว้าก็ได้แต่เก่ายังเอาเพิ่นนั่น เจ็บเป็นก็มีผู้เบิ่งข้อยก็ได้
อืม
ที่เป็นผัดเบิกเอาเงินล่วงหน้าไปห้องหมอ บ่เทื่อละห้าหกแสน ไปห้องหมอกุ้มเฮ็ดเปียกแล้วเอาหมอนั่นไปบ่ตั้งสามสี่ล้านเงินเดือนแล้ว เดือนหนึ่งล้านห้าหนึ่งนะเบิกเอาล่วงหน้าเขาก็ดีอยู่ในบริษัท
แต่ขาเรายังอยู่เนาะ
เอาข้าวน้ำก็พอได้กิน ซื้อแน่หากินน้ำ
อืม อ่ะพี่น้องเนาะนี่ที่เป้ารีบมานี่บ่ได้มีจุดประสงค์อย่างดอกมาถามให้แน่ใจ
อืม อืมแม่น
ถามเพราะว่า
อืม
บางเทื่อแล้วก็บ่ยอมรับแหละยายปันก็ได้
เฮ้ย
เขาก็เลยมาถามแต่ว่ามันมันบ่ถูกบ่ต้องหั้นนะพี่น้อง
แม่น
บ่แม่นว่าเฮ็ดอยากให้ผิดสิเลวกันดอก อันนี้ก็เฮาอยากให้คนที่เฮาช่วยน่ะให้มีน้ำใจต่อกันอีหยังก็ได้ บ่อยากให้ แรงน้ำใจว่าซั่นได้รับน้ำใจจากผู้อื่นแล้วต้องมีน้ำใจต่อไปจังสิเป็นตาช่อย คนน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าแม่นอยู่ว่าซอยแล้วก็แล้วไป แต่ว่า เฮาก็อยากให้การช่วยเหลือน่ะ มัน มีน้ำใจต่อกันบ้าง แต่ละคนนะนะ เนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็เป็นกำลังใจให้แม่ตู้แม่ตู้ก็เป็นหนี้อยู่สามแสนบ่ได้นี่
สามสี่แสนพู้นแหล้ว
เป็นหยังน่ะหนี้หยังน่ะ
เอายากินแน่ผัด บ่มีผัดไปติดเอาอันอยู่อันกินนั่นแหล้ว
อืม มีเงินสามพันปั่นแม่ตู้ไว้ซื้อขนม
จังว่าลูกอันอันนั้นมาให้ฮะ ไม่เพิ่นเลย
อ่ะแม่ตู้
ก็มกขอบใจหลายๆ
ลูกให้สาวพันไว้ซื้อน้ำหวานกินเด้อ
โดยโดย
เอาใดก็สู้ต่อไป
ค่อย
นั่นแหละ
สิตัวเพียงถามพ่อบ้านเพชรนะคันว่าค่อยปากเป็น
อืมโอเคบัดนี้
ถามรถถึงเมียเรา
สบายดีแม่ตู้
สบายดี
โดย